ว่านอยู่ทั้ง คำอ้อ
บ้านเขาเด้อค่ะ ติดต่อได้เด้อ มานิดประเสริฐสัง
ว่านคำอ้อนั่นอยู่ว่าน
จักไรอยู่คำอ้อ
ห้าสิบหกไร่สิบเจ็ดไร่นะ
ของไผ
ของพ่อใหญ่เสือเจ้าของอีกุ้ง
แต่ว่างไปปั้นนั่น ให้ไงให้เอี้ย อีกจักสองสามมือมาปั้นนี่ให้เอี้ยนี่
ดูสิ
เออมองน้ำมันสิอังนี่ เขามึงท่านนี่พร้อมคันพร้อมเขาก็ลุยทั้งฟังนั่นหน้าทงนั้นเขาเอามันแล้วเลยก็ได้นะ
เพราะว่าสิไถเอกจักมือ
เอาละ แต่ว่าเพิ่นถึงบ่ท่านนี่จูดดอกว่าหน้าถ้ำ อีหน้าบอกไป
ไป
หน้าถ้ำ
อาถ้าบ่ได้ไปลงดอก แต่หน้าโคกนี่ก็จัง อาอ้ำแล้วเดี๋ยวนี้เขาเจ้าเกี่ยว
หน้าถ้ำบ่ได้ไปไทยบ่
แม่น
คันสิอันอันปั้นแล้วคันน้ำแกงบ่มาบ่คือจังได
โอ้ยคันตัวที่
พวกสิแล้วไล่อันนี้ติ
ตัวที่แล้วงานเขาเจ้านี่ก็ห่วย
ย่านน้ำมาติ
บ่ได้เจ้าของก็สิบ่ได้ไปใกล้ <coughs> ว่าจะไปฉีดยาฆ่าหญ้าไว้ส่วนมากผมซ้ำผมบ่ลงดอก
เด้อ
ดอกยางรถบ่ดีแล้ว
ฉันเอียสิได้บอกอีพ่อ
มันนี่มันลุยขี้ตะโลกแก้วนี่ล้อเปียกมันเยียดแล้วนี่เห็นมัน มากระแทกอยู่นี่แล้วกึกกักกึกกักกึกกักล้อดำปื้อๆเลย
น้ำมันออกบ่
เออ
อืม
ถ้ามันนั่น ก็ลุยขี้ตะโลกเนี่ยนั่นเนี่ยมันแบบนั่นรวด
ทำกี่ทำดินท่าหมุนเนาะอันให้นี่
เออ
แต่ว่าดินพุยดีบ่นิด
ดินมันแตกดีอยู่แต่ว่ามันแห่ง เฮาเจียวเฮาเจียวใส่ตมมาเสือเลยเป็นห้อยรถเจียว
อืม
เอาเพิ่นดินมันแตกดีอยู่ดินไถง่ายอยู่ แต่แล่นรถบ่ได้ซื่อ ก็บ่เลื่อนกันกับดินนอนนี่
เด้
ตัวนั้นมันดินเป็นดินมันโพเพกว่าอยู่ตัวนี้เป็นทรายเนาะ
เออ
เออคันแล่นก็แท้มันยังสิไถยากตัวนั้น
แม่น คันแรงซะแท้นี่ไถบ่ได้ ไถยากปัดเปียกซะแท้บัดติดล้อได้ติด
เออมันเป็นคือจังดินข้าม
เออ
เหนียวเหนียวดินข้าม แต่ว่าคันซุ่มๆที่ไถดีโพด ถ้ามันเจ้าใส่เขาไงมัน มันก็บ่เป็นหยังแล้วมาไถมันก็แล่นจวดจวดแล้วแล้ว
อืม
มันฝนตกแตงสีมันก็งามปานหยังแล้ว อันนี้มันเขาดอกเขาได้เกี่ยวแตหัวปีน้ำบ่ทันได้บกเนาะ
สูบเอา
แล่นไปไสก็เป็นห้อยรถเกี่ยว ก็ไปนับหลุมรถเกี่ยวตัวบัดนี้
อืม
เพราะรถผมลงทางบ่ไหวดอกบัดนี้มันคากันเขาเจ้าเฮ็ดนาปี
เออ
ตามที่จริงผมสิไปไถแต่ก่อนสงกรานต์พู้นผมยังยากปีนี้
หน้าถ้ำบ่
อืมนาสองสามทงอยู่หั่น ก่อนสงกรานต์ไปไถพุ่น หกสิบประมาณหกสิบไร่ล่ะอยู่หั่นทั้งหมดเลย ไถแล้วแล้วจังขึ้นมาเกี่ยวข้าวนะปีนี้ไปไถได้ ได้สิบไร่ บัดนี้ขึ้นมาบัดนี้ ก็บอกเขาเจ้าเอาคันใหม่บัดรถคันใหม่ไปลงไถ ลงไถเขาเจ้าบ่ได้ตั่ว ก็สิยากเจ้าของคือเก่าก็เลยไถมาพร้อมเลยอีกทงหนึ่ง ที่จริงมันสินายายไร่นาพ่อใหญ่เฒ่านาพ่อใหญ่เสิร์ชนาอีกุ้งอยู่หั่น
เจ้สิไปจ้าง เออ เออ
ประมาณห้าสิบกว่าไร่เกือบหกสิบไร่นี่ล่ะทั้งหมดกับของพ่อใหญ่กลม มันแฮ่งบ่ได้ไปไถแต่ก่อนพู้น
เจ้สิได้ไผไปไถน้อบาดนี้
เห็นพ่อใหญ่บัตรซะแล้วลงน้ำดีทางพู้น
พ่อใหญ่บัตรแม่นบ่
แต่เก่าหวา
บ่มีน้ำเด้อนี่
บ่ล่ะอยู่ทามแหมเห็นแต่เลานั่นแหล้ว
ที่
กับหมวดตุพันตุทองนั่นตั่วเห็นลุยทามกัน
สิไปถามผัวเอเต็มอยู่คันว่ามึงมึงก็สิยากไล่อันนี้ล่ะเอก็เว้ากับอีพ่ออยู่ ข้อยบอกอีน้าแล้วเด้ล่ะซั้นดอก
ผมยากนำทามผมบ่ได้ลงแต่ปั้นนาปังยามนาปังเขาเจ้ามาบอกยังบ่ได้ไปเนาะ
แต่ว่า เพราะว่ามึงไถนาปีแล้วมึงต้องได้ไปนำอั่นปั่นนาปีแม่นบ่
เออ
เอ๊สิได้บอกอีพ่อ อีพ่อยังอยากให้แต่มึงไปไถ
อยากให้ไปไถก็จั่งใดมัน แต่ซุมนาปีเขาเจ้าก็จ่มให้ผมแล้วนี่
อือ
<laughs> คันว่าเล่แม่ใหญ่ตองก็ โดนแล้วพ่อใหญ่กาก็โดนแล้ว
เออ
แม่ใหญ่นงอีก ก็สิแม่ใหญ่อันนี้แม่ว่ามาไถนี่แล้วว่าสิล่วงของไปยายกวนสิบกว่าไร่
มื้อแลงสิไปปั่นบ่ซั้น
มื้อแลงนี่เขาสิเปลี่ยนหางไว้ให้ได้บ่
คันบ่มื้อแลงก็มื้ออื่นเช้าก็ได้ซั้น
ถ้าเขาเปลี่ยนหางไว้ให้ ผมไปปั่นก็ได้อยู่
คันไปก็จั่งบอกอ้ายมึงไปพ่นคราวเดียว
แม่นอยู่ล่ะเพราะงานเดียวเนาะ
เออเอางานเดียวซะก่อน
ไปเอาแต่งานนั้น ไปเอาแต่งานมันยากยากกว่าหมู่นั่น
เออ
ยามฝนมา ปีกายก็สานอย่างมหันต์เล่นบ่ปีกาย
ว้ายพ่อใหญ่สุมลีจนสิไห้ยายพัดยากหลาน
<laughs> สิขึ้นอีกจักคันนี่ คันนี้ไปนี่คันนี้ แล้วก็สองคันพุ่นบ่
เออ
ว่าโลดถิ่มรถคันนี้ว่าซั่นบ่ต้องปั้นว่าซั่น
สอง ตัวนี้ติ
ปั้นเอาแต่คันใต้พุ่น
ตัวใดก่อน
นี่คันปั้นอยู่นี่โลดถิ่มรถกับไข่แต่ที่แรก กับคันนั้น
อ้ายมึงบ่มาย่างมาบอกไปเว้าสู่ยายฟังอยู่
ฮะ
นิดว่าคือบ่โลเอาเจ้าคือบ่ย่างไปบอกมันซั่น กินข้าวอยู่แล้วเลยจนมึงเฮ็ดแล้ว
เออ
คันนี้ล่ะ
หลายเวียก แล้วเวียกหลายทางแล้วเลย จักสิเฮ็ดอันไหนก่อน
อืม นิด ตัวนั้นมันโละได้อยู่ติ
คันนั้นวะ
เออ
เอาบ่ได้หนีกันหลายเด้อล่ะ
มันสิบ่เดี่ยงบ่น้ำสิโหงให้บ่ล่ะ
ว่าเดี๋ยวเบิ่งตาดินว่ามัน ว่ามันสิเป็นงานเดียวกันได้ยุ่นแล้ว ว่ามันบ่หนีกันหลายแล้ว
วันนี้มันก็ตำมันมาใส่ตัวใต้โลดเป็นหยังซั้น
คือสองงานนี้กับสองงานนั้นผมว่ามันใกล้เคียงกันคักอยู่
อืม
มันโน่นกับบ่หลายมันโน่นลื่นกัน น้อยเดียว ก็เลยว่ามันบ่ คือบ่รู้รอดจะบอกก็ไปคิดนั่นล่ะ
เพิ่นบ่กล้าตัดสินใจจ้ะ เพิ่นย้าน เพิ่นไปถามเอื้อยอยู่เอื้อยว่า โลก็โลเถอะแหมมันน้ำถึงได้บ่ซั้นดอก
อ้าปีรุ่นมาเขาก็จังนั่นล่ะเนาะปีนี้เขาโละเบิ่งน้ำซะแล้วปีรุ่นมามันโน่นแค่ส่ำใดส่ำหนึ่งกับบัดมาไถก็ลบลงจังไดก็ ไถมันเป็นงานเดียวเลย เพราะมันบ่มันบ่เลื่อนกันหลายเดี๋ยวเบิ่งนั่น
เนี่ย หรือสิโละสองคันนั่นบ่
ไป
สองตัวเทิงโละได้อีกอยู่บ่
บ่ตัวเทิงมันจะห่างกันอยู่
ตัวนี้ได้อยู่แม่นบ่
มันมาอยู่สี่หางานนี่ที่มันไล่เลี่ยกันระดับนี่
อืม
บ่หนีกันหลายนี่ งานนั้นกับงานนั้นงานนี้กับงานนี้นี่ แล้วเพิ่นงานนั้นครับมันอยู่ง่ายกับ เอาแต่มันหันก็เอาแต่สองงานนี่กับสองงานนั่นโลใส่กันก็เหลือขั้นนี้ไว้ มันก็โอเคอยู่แต่ที่แรก มันเฮ็ด
อืม อันนี้มึงตำแล้วเด้
ฮะ
อันมึงเฮ็ดแล้ว
ตอนนี้มันก็ปั้นขึ้นแล้ว
เออ
เพราะว่า ตาดินอยู่โรงนี่มันใกล้เคียงกันหมดอยู่นี่
ตัวตัว
นี่มันจะงานนั่นขึ้นไปพุ่นมันจังเป็น สูงเลื่อนกัน
มันเรียงกันอยู่แม่นบ่ซุมนั้น
เออ
ตัวตอนนั้นมันพอ balance กันอยู่แม่นบ่เนี่ย
เออซุมนี้มันใกล้เคียงกันอยู่
ใกล้เคียงมันก็ตำออกโลดเขาสั่นตัวนั้น
ท่านบ่นั่นก็สงสัยกับสับเปียงน้ำเบิ่งก็ได้ ปีหน้ามาเปียงน้ำใส่กันเบิ่ง
เอาพื้นเดียงมันอยากเดียงหัวสนพุ่นล่ะ
ท่านเปียงน้ำใส่กันเบิ่งแล้วเอามัน ยู่ใส่กันได้อยู่ตัวน้ำนี่ว่าซั่นก็ปีรุ่นมาก็ไถถิ่มล้นแล้วเนาะ บ่ยากเด้อล่ะ
อืม
ไถก็ลบลบลงจังไงก็มันก็ไถหมดงานเลยหั่น
อืม
งานนี้คือกัน มันแม่นยังว่าบ่ อันนั้นก็เปียงน้ำใส่กันเบิ่ง
ตัวนี้เพิ่น
คันกองเปียงมันอยู่น้ำอยู่กันได้
เออ
ใกล้เคียงกับห่วยปีรุ่นมาก็แล่น
ตัวนี้อั่นตัวนี้เพิ่นสิปลูกหญ้าเดะ
โอ้ปลูกหญ้าบ่หาตะปั้นกันแท้ดอก เพราะว่าพญาจิตเพิ่นบ่ให้น้ำแช่งานหน้าเด้อ เพิ่นลวงลงลวงลงเด้อน่ะ
เพิ่นสิติ
เพราะว่ามันนั่นน้ำแช่หญ้านี่มันบ่ขึ้น
อืม
แต่ว่าคันหญ้าอีกอันหนึ่งที่เขาเจ้าเอามาแล้วเขาเจ้าคาดเป็นตมแล้วเขาเจ้าหว่าน หว่านงามันแล้วหว่านลำมันแล้วบัดนี้เขาเจ้าก็รดอีแต๊กเหยียบเหยียบเป็นซุมนั้นแม่น
อีพ่อสิไปซื้อมา
มันมักน้ำอยู่ตัวนั้น
ซื้อมาก็สิมีน้ำพู้นล่ะเพิ่นสิให้มึงไปย่ำให้
เออ
ตัวโนนที่เพิ่นบอก เพิ่นสิไปซื้อมาเพิ่นว่าสิบ่จักสิบสอบพู้นบ่รึไปหว่านก็สิบักนิดไปปั่นย่ำให้ว่าซั้นก็สิยามใดบุล่ะ
หญ้าแบบ
งานแบบหว่านเอาหั้นแหมนิด
คล้ายๆหญ้า เออ
หว่านต้นหั้นแหมจักมันหญ้าหยังแหล้ว
โอ้หญ้าตัวนั้นมักน้ำอยู่
อืม
เขาเจ้า ตู้อั่น ตู้หยังกับวันท่าแหม ไอ้ไอ้ที่หนุ่ยแหม
โอ้
ตู้หยังดอกบ่ลึงเล่าปานใด แล้วก็ ไปไถให้เลาแล้วก็เอารถอีแต๊กเหยียบคาดแตกๆแล้วแล้วก็เป็นตมแล้วแล้วก็หว่านแล้วก็ถอด ถอดไอ้ คาดออกแล้วก็ตะล้อเหล็กมันเหยียบบัดนี้
อืม
เหยียบวนไปวนไปวนไปแล้วก็สูเอาน้ำใส่ เป็นตมเอเล่ตัวเขาหญ้านั่น ตอนนี้เราก็เปล่งน้ำโซลาร์เซลล์เรารินใส่ยามแล้งว่านเขียวเต็มที่ตัว งานใต้สาเรา
บ่ทันมีโซลาร์เซลล์แหมนิด
ใส่แต่แม่บ่แพงจังเม็ดเดี๋ยวนี้
นั่นดิพ่อใหญ่ศักดิ์ใส่
ของไผก่อน
ของแม่ใหญ่วันดี
โอ้
หาก็เฮ็ดแล้วเดะหั้น
เอาซื้อมาเฮ็ดเอา ซื้อมาต่อประกอบเอาจั่งบ่แพง
อันนั้นเพิ่นเอิ้นช่างมาเฮ็ดคือใดบุ
อะไรสิว่าสามหมื่นพุ่นบ่
สิพู้นตั่วเพราะว่าแม่ใหญ่ติ๋มก็เอิ้นช่างมาเฮ็ดเดะ แม่นช่างเดียวกัน
ปล่อยหน่อยเอาไปใส่อยู่หน้าสองหมื่นเจ็ดสองหมื่นแปดแหม สามแผง
อันนี้เขาเอิ้นจักแผงนี่
จากผมบ่ได้เบิ่งครับ เอามันซื้อมาสูบน้ำหน้าปังปีนี้ก็หมดเก้าพันกว่าได้ล่ะ
อ้ายมึงอยากได้อยู่
โซลาร์เซลล์ ผมก็ลากให้ซาเล้งไปหน้าพญายวื่มก็ ไปทิ่มไว้พุ่นกับหัวเต้ามาวังเลาะสิเกี่ยวเขาเด้ล่ะ
อือ พอ
พออยู่หน้าพี่มันพ่อน้ำแล้วก็เลยเอาไปพุ่น
เพิ่นว่าปีหน้าเอาให้แหน่เด้อว่าซั้นจักบาทก่อนิด
ของผมหมดเก้าพันกว่า
เฮ็ดนำไผ
ตีไว้หมื่นเนาะซื้อมาเฮ็ดเอาแหม
เอา
ซื้อแยกมาแล้วมาต่อสายตรงเอาเลยแหมบ่ได้มีหยังเด้
เฮ็ดให้เอื้อยแหน่เด้อนิด
บ่ยากว่าแต่มีสาย สุบเข้าสุบเข้าสุบเข้าแล้วก็ต่อเสียบเข้าใดก็แม่น
ซื้อไส
ถิ่มลงน้ำก็แม่นทำงานโลด
ไปซื้อไสล่ะ
สั่งใน Lazada นั่นแหล้ว
เอา
สั่งเอาเด้บ่ได้ไปซื้อร้านเด้
ติ มันคือดีแท้
สั่งทีละสั่งมาห้านิ้วหกนิ้วห้านิ้ว ของทีละ